สวัสดีจ้าสาวๆ เอาละวันนี้ก็มีเรื่อง รีวิวดีๆ มาให้รับชมกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้จะมาในเรื่องของผิวกาย นะคะ ปกติก็จะมาผิวหน้าใช่ไหมแต่งหน้ามารอบนี้ก็คือผิวกาย คือไปได้ ครีมอาบน้ำ อย่างดีอย่างเลิศอย่างเลิศมานะคะ ได้ทดลองใช้เองอีกแล้วนะคะ แล้วมันเลิศมากมันดีมันดีมันดี จริงนะคะ คือ ดีน่าขายเครื่องสำอางนำเข้าใช่ไหมแล้วร้านที่เขานำเข้าเนี่ยเขามีสินค้าเยอะมาก คือเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนมาขายบ้างนะคือเอาแบบที่คนนิยมที่คนรู้จักแล้วก็ราคา ควักง่ายจ่ายคล่องอะไรอย่างเงี้ยมาใช่ไหม ทีนี้ น้องที่เขารับออเดอร์เนี่ยเขาบอกพี่ ครีมอาบน้ำเนี่ยพวกหนูใช้กันทั้งออฟฟิศเลยนะ มันใช้ดีมากหนูอยากให้พี่ลอง แล้วเราก็ดูรูป สินค้าแล้วมันน่าลองก็อ่านดูแล้ว เป็นนมแพะทำจากนมแพะนะคะก็จะมีเป็น2ตัวนี้ ผลิต จากมาเลเซีย นะคะ คนละยี่ห้อแต่ว่าคุณสมบัติและก็ความชุ่มชื้นเท่ากัน ต่างกันแค่กลิ่นเล็กน้อยนะคะตัวนี้จะมีความเป็นนมแพะมากนะคะตัวนี้ยี่ห้อ Leivy Naturally นะคะก็ Double Moisturizer ทั้งคู่นะคะ คือครีมอาบน้ำบ้านเราอะไรก็มีพอจะมี Moisturizer บ้างใช่ไหม แต่ก็งั้นๆนะคะไอ้ที่ว่าไอ้ลักที่ว่ามันราคาเท่าไหร่199ขวดใหญ่น่ะว่าโอเคแล้วนะอันนั้นดีน่าใช้ตลอดมาเจอตัวนี้นะคะ ต่างกับฟ้ากับเหวเลยค่ะตัวนี้ใช้ดีมาก ผิวเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นตั้งแต่ครั้งแรกในการใช้เลยนะคะ ตัวนี้ จะมีความหอมแบบ เป็นนมแพะ เท่านั้นนะคะมากกว่าตัวนี้แล้วก็มีเนื้อ สังเกตว่าเบานะคะใช้ไปแล้วเหลือแค่นี้ <laughs> จะมีเนื้อเป็นสีออก สีนม ขุ่นๆนะคะสีนม จะเทให้ดู ยังพอได้ไหมเนี่ย อุ๊ยก็คือแบบเนี่ยประมาณนี้ค่ะขุ่นๆนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่ง มันหอมแบบ นมมันเนาะนมแพะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงประมาณนั้น ตัวนี้ก็คือ มีความหอมของ อะไรสักอย่างที่ ดอกไม้หรืออะไรสักอย่างนะคะที่ มันหอมกว่าตัวนี้ มันเหมือนกับดอกไม้ผสมแป้งเด็กแคร์อะ <laughs> นะนี่ไงมันชื่อ White Care เหมือนเลยนะ ตัวหนังสือก็ใช่นะ แต่ตัวนี้จะปริมาณเยอะกว่าตัวนี้ ตัวนี้ 1,150 ตัวนี้ 1,200 นะคะ ราคาก็ต่างกันแค่ 50 บาท อันนี้ขายอยู่ 400 อันนี้ขาย 450 แต่มันจะไปหนักค่าจัดส่ง นะคะ ค่าจัดส่งขวดละ100 EMS นะ แล้วก็บังคับส่งแค่ EMS ด้วยเพราะว่า ลงทะเบียน ไม่มั่นใจนะคะ ว่ามันจะถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัย ก็ ตัวนี้จะมี เนื้อที่เป็น ตอนนี้เริ่มใช้ตัวนี้ เนี่ยค่ะ จะเป็นเนื้อสีขาวมุก นะคะ เนื้อสีขาวมุกนะคะ แล้วก็เนื้อเนียนละเอียดนะคะ เห็นไหม ชายนี่ค่ะ หอมหอมมาก แล้วก็คือตอนอาบน้ำเสร็จนะ คือ ผิวมันแบบ ลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ดน่ะ เนาะ แล้วกลิ่นหอมของมันนี่คือติดกับเราทั้งคืนทั้งคืนทั้งวันเลยนะ มันสุดยอดจริงๆ คืออยากให้ลองอ่ะ มีลูกค้าเอาไปลองนะ เพราะว่าซื้อมาเผื่อขายแค่ 2-3 ขวดไง มีลูกค้าเอาไปลองนะ ก็เลยถาม พี่เอาไปลองเป็นไงบ้างคะ คุณดีน่า โดบชิดซ้าย โดบชิดซ้ายค่ะ ลืมไปได้เลย อันนี้มันดีจริงๆนะคะ ผิวเนียนเรียบละเอียดนะคะ ควรจะไปใช้นะ แล้วยิ่งคนท้องอย่างดีน่าเนี่ย ก็คือต้องการมอยเจอไรเซอร์ ทุกอย่างสิ่งมาชโลมบนร่างกายนะคะ เพื่อให้ผิวเนี่ยมีความ ชุ่มชื้น แล้วก็มีความยืดหยุ่นมากขึ้น แล้วไอ้เรื่องรอยแตกลายมันก็จะได้ ห่างเราออกไปนะคะ โอเค ก็ เนี่ยค่ะ อยากจะให้ทุกคนลองนะคะ ส่วน body lotion ที่ดีน่าใช้ประจำนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ นะคะ เขาชื่อว่า Alyssa Ashley White Musk เป็นโลชั่นจากประเทศอิตาลีนะคะ แต่มีบริษัทไทยนำเข้า มีเลขที่จดแจ้งเรียบร้อยนะคะ จะมีอยู่2ขนาด แป๊บหนึ่งนะคะ อีกขนาดหนึ่งจะใหญ่กว่านี้ อาบ พอดีว่าช่วงที่ดีน่าอยากได้ขวดใหญ่มันไม่มีดีน่าก็เลยใช้ขวดนี้ ตัวนี้ก็เช่นกันนะคะ เป็นมอยเจอไรเซอร์เข้มข้นชนิดที่เข้มข้นมากๆนะคะ โลชั่น หัว โล ที่จะบีบออกจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็กด จะมีตัวให้กดอย่างนี้นะ ให้ดู ก็เป็นเนื้อสีขาวข้นอย่างนี้นะคะ มันจะมีอยู่3แบบ แบบเนี่ยมันจะต่างกันตรงเนี้ย หัว ในหัวสีเขียว หัวสีเขียวมันจะเป็น กรีนที ซึ่งคนไม่นิยม ลืมไปแล้วว่าเพื่ออะไรบ้าง อีกหัวหนึ่งหัวสีดำนะคะ หัวสีดำนี่ก็จะ เหมาะกับคนที่ผิวแห้งเหือดมากๆเลยค่ะ แล้วก็คนที่ต้องการความกระชับนะคะ ส่วนสีขาวเนี่ย เพื่อความกระจ่างใสของผิว นะคะ เพื่อความกระจ่างใสของผิว แล้วก็ แน่นอนมอยเจอไรเซอร์เยอะนะคะ ซึ่งสีขาวเนี่ยเป็นที่นิยมมากในเมืองไทยเรานะคะ สาวๆจะสั่งสีนี้กันเท่านั้นซะส่วนใหญ่นะคะ คือ ได้2ตัวนี้ควบคู่นะ double เลย double แห่งความแบบ ผิวเนียนเรียบสูงนะคะ นุ่มชุ่มชื้นนะคะ จับแล้วก็นุ่มชุ่มชื้น ความหอมตัวนี้จะ ไปคล้ายตัวนี้นะ จะคล้ายเหมือนมีแป้งเด็กอะไรสักอย่างอยู่ในนี้นะคะ แต่คือมันเป็นส่วนผสมของ พวกดอกไม้นานาชนิด คือแบบหอมอ่อนๆนะคะ ส่วนความชุ่มชื้นนะ สุดยอดแห่งความชุ่มชื้นเลยนะคะ ดีน่าสรรหามาทุกอย่างเพื่อมาชโลมตัวเอง <laughs> นะคะ แต่ไม่ได้ทาท้องนะ เพราะไอตัวที่ทาท้องก็เสนอไปเมื่อวานละของ คารินส์นะคะ ของคารินตัวนั้นเลิศนะคะ ใช้ทาท้อง ตัวนี้ขนาด 500 ml นะ ดีน่าขายอยู่ 390 นะ 500 ml ก็ใช้ลงไปกระปุกนี้นะ แล้วก็ ขนาดใหญ่สุดก็คือจัมโบ้ตัวนี้นะคะ มีฟรีเอ็กซ์ตร้าขึ้นมาอีก 50% ว่างั้น อันนี้ 750 ml นะจ๊ะ 750 ml ตัวนี้ขาย 490 ราคาณวันนี้นะจ๊ะ เนาะ ทำความเข้าใจนิดนึง แต่ถ้าใครสั่งก็จะเป็นหนักเรื่องค่าจัดส่ง อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจเนาะ เพราะว่า เราก็ขายถูกแล้ว ร้านอื่นคงรู้สึกจะ 500 กว่าบาทมั้ง 590 มั้งร้านอื่น ไปเปิดเจออยู่ นี่น่าขาย 490 ถูกละ นะคะ นานๆที่จะได้มานะคะ มาแล้วก็หมด อันนี้เหลืออยู่ขวดเดียวนะวันนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวก็คงจะหมดนะคะ แล้วแฟนนีน่านี่คือ จะใช้ ผลิตภัณฑ์ที่ดีน่าใช้ควบคู่กับด้วยกันนะคะ คืออาบน้ำห้องน้ำเดียวกันก็ใช้อันนี้เดียวกันเนาะ ปกติเขาเป็นคนเป็นผื่นที่โทษนะคะที่ก้น เพราะว่าสภาพผิวเขากับผิวคนไทยเรามันจะต่างกันเนาะ เราจะแข็งแรงกว่าเขา แล้วเขาแบบ ในจะสภาพอากาศที่ร้อนจนเกินไปทำให้เป็นผด เป็นผื่นแดงๆขึ้นอย่างเงี้ย หลังจากที่ได้อาบน้ำตัวนี้นะ ไม่มีเลยอะ่ะ ผิวเนียนเรียบเหมือนเด็กเลยอะค่ะ เขาชอบมากบอกฉันชอบครีมอาบน้ำมากว่า นะคะ แล้วเธอก็มาทาตัวนี้ด้วย สำอางตามดิฉันนะคะ สามีก็ผิวเนียนนุ่มจ้ะนะคะ สัมผัสกันก็นุ่มรื่นนะคะ <laughs> โอเค ก็ ลองดูนะ มันต้องลองด้วยตัวเอง ไม่ใช่ดีน่าพูดเวอร์อะไรนะ คือเป็นคนที่ อยากจะขายของแล้วเราสามารถตอบ คำถามลูกค้าได้ เข้าใจไหมคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เพื่อตัวเราเองด้วย แล้วก็ คือ เราดูแล้วมันน่าสนใจนะคะ มันน่าสนใจ แล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ และก็มีหลายคนที่ได้ซื้อไป มีหลายคนที่ซื้อไปยอมเหมาไปเลย 3-4 ขวดนะคะ ไอตัวเนี้ย เพราะว่านานๆทีมันจะมานะคะ ไอตัวนี้เนี่ย จริงจริงๆเลยนะ อยากให้ลองมาก มันเลิศจริงๆนะคะ <laughs> โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่า จะช่วยให้บรรดาสาวๆที่รักผิวพรรณของตัวเองเนี่ย ได้มีไอเดียแล้วก็ความรู้ว่าเราควรจะใช้อะไรนะคะ ดีกว่าจะไปซื้อไอ้พวกที่โฆษณาตามทีวีนะคะ ที่แบบ ก็งั้นๆนะคะ ไม่ค่อยจะได้เรื่อง คืออย่ามาสนใจว่าดีน่านี่ผิวดำ คือดีน่าอยู่ในเขต พื้นที่ทะเล ฉะนั้นโดนลมทะเลบ่อย แล้วดีน่าเป็นคนขี้ร้อน แล้วไม่ชอบใส่เสื้อ มีแขนสักเท่าไหร่นะคะ ชอบใส่เสื้อกล้าม และเป็นคนไม่ชอบทาครีมกันแดด เพราะว่าครีมกันแดดที่เราไปซื้อตามห้างคืออะไร นีเวีย เหนียวเหนอะหนะมาก ไม่ชอบ เป็นไม่ชอบอะไรที่เหนียวเหนียว ไม่เอาเข้าตัวเลยนะคะ แล้ว ทีนี้ พิจารณาอยู่หลายเดือน <laughs> กว่าจะตัดสินใจซื้อตัวนี้นะคะ ชิเชโด นะคะ เป็นครีมกันแดดทาทั้งได้ทั้งหน้าได้ทั้งแขนทั้งตัวนี่แหละ แต่มันปริมาณแค่ 1,500 เท่าไหร่นะ 50 ml ดูราคานะคะ 1,500 บาทนะคะ นี่คือ ทำให้ดีน่าจะต้อง พิจารณาอยู่หลายครั้งเลยทีเดียวกว่าจะตัดสินใจว่าฉันควรจะใช้ครีมกันแดดได้แล้ว เพราะว่าดำไปกันใหญ่แล้วแล้วเราหน้าขาวเราใช้ครีมโสม นะคะ ใช้ครีมโสมแล้วหน้ามันขาวขึ้นแล้วมันไม่ balance กันเลยนะคะ ก็ มี SPF 50บวก 50บวก PA บวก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 นะคะ เนื้อมันเป็นยังไง แพงขนาดนี้มันก็ต้องดีใช่ไหมคะ ก็จะมีแพ็คเป็นแพ็กเกจอย่างนี้นะ คือนางเล็กมาก นางแพงเหลือเกิน แต่นางเลิศ <laughs> อันนี้น่าทายให้ดูนะ คือ มันจะเป็นคล้ายๆเหมือนจะเป็นเนื้อเคลือบเราอะ คล้ายๆจะเป็นแค่เคลือบนะ แต่เนื้อนางบางเบามาก แล้วไม่เหนียวเหนอะหนะเลย ลูบแป๊บเดียวก็คือ นางเคลือบเราแล้วนะคะ ชอบ ควรจะชอบนะคะ 1,500 แต่ดีน่าก็ได้ราคาพิเศษมานะ แต่ถ้าใครสนใจอยากจะสั่งซื้อเนี่ย ดีน่าไม่ตุนของนะจ๊ะ เพราะว่าต้นทุนมาสูงมาก ฉะนั้น จะขายอยู่ที่ 1,200 นะ ถ้าใครจะเอา ณ วันนี้นะ ราคาอีกแล้วนะคะ ราคาเนี่ย จะบอกไว้ก่อนว่า อันนี้บอกเท่าไหร่ วันนี้ 450 วันหน้ามันเป็น 500 ได้นะคะ ค่าจัดส่งหรือค่าภาษีจากต่างประเทศมา มันก็คงจะแพงขึ้น ดีน่าก็คงต้องปรับขึ้น ตามผู้ค้าส่งนะคะ อันนี้บอกเท่าไหร่ 490 ก็เหมือนกัน มันอาจจะเป็น 550 สักวันหนึ่งก็ได้นะคะ คือกรุณาดูวันที่ดีน่าอัปโหลด YouTube ด้วยว่าวันที่เท่าไหร่ หลายคนไปดูวิดีโอคลิปเมื่อปีก่อนโน่น จะ2ปีละ พี่ในวิดีโอทำไมบอกราคานี้ มันขึ้นราคาเป็นนะคะ ผักในตลาดยังขึ้นเลย เนาะ โอเค นะคะ อีกตัวหนึ่งที่อยากจะบอกว่ามันเลิศจริงๆนะ แต่มันก็แพงอะ่ะ เฮ้ย คุ้มหรือเปล่า ก็คงจะคุ้มมั้ง แต่ปริมาณมันเล็ก มันน้อยมากเลย แต่ทำไงได้ดิฉันเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่เหนียวเหนอะหนะชอบอะไรที่ทาเขาลงผิวเราแล้วสบายตัวนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมกัน ก็ถ้าเกิดว่าสนใจอะไรยังไงก็ติดต่อมานะจ๊ะ นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย